นายฮ้อยสิงห์จึงได้พาชายผู้นี้นั้นไปรักษาบาดแผล และก็ให้นอนพักฟื้นก่อน จากนั้นจึงได้บอกให้ผู้คนในขบวนไปจัดแจงฝังศพของผู้คนที่ได้พบเจอที่ตรงนั้น เพื่อไม่ให้ศพของผู้คนเหล่านั้นเน่าเหม็น และก็ถูกสัตว์ป่ามารุมถึงกิน หลังจากที่จัดการกับศพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหล่านายฮ้อยก็ได้เริ่มหุงหาอาหารกินกัน ซึ่งก็เป็นเวลาเริ่มค่ำพอดี ในช่วงเวลานั้นชายหนุ่มที่บาดเจ็บก็ได้สติขึ้นมา นายฮ้อยเขาจึงได้เข้าไปไต่ถามว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับกลุ่มของมึงกันแน่วะ ชายหนุ่มมองมาที่นายฮ้อยสิงห์ก่อนที่เขาจะตอบกลับไป ขอบใจมากนะที่ช่วยข้าเอาไว้ ตอนที่นายฮ้อยกับกลุ่มของพวกข้าเดินทางมาถึงที่บริเวณนี้ ก็ถูกพวกมันเล่นงาน ไม่สิ มันคนเดียว มันน่ะเหมือนคนมีวิชาอาคมเลย มันแค่คนเดียวก็สามารถโจมตีพวกข้าได้อย่างรวดเร็ว และก็ฆ่าพวกข้าจนหมด มีแค่นายฮ้อยคนเดียวที่ปกป้องข้าเอาไว้ด้วยชีวิตของเขา ข้าก็เลยรอดมาได้